สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน Mister Alone Channel นะครับ อยู่ในเกม CabalM mobile อีกเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปฟาร์มดันกันนะครับ โดย วันนี้ดันที่ผมจะพาไปฟาร์มเนี่ย ก็คือจะเป็นดัน Awake อ่าดัน Awake งูนะครับนั่นเอง โดย วันเนี้ยผมอะคืออยากจะลอง test นะครับผมด้วยตัวเองเลย แล้วก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าเนี่ยของจริงๆของต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเซตเซตเดิมนะฮะกับที่เคยพาไปเอ่อลงดัน Awake น้ำแข็งกันเลยนะครับ แต่วันนี้ผมจะลองพาไป test เป็นดัน Awake งูกันนะครับว่าของประมาณนี้ครับเลขแดง สองพันเก้าร้อย เลขฟ้า หกพัน เนี่ยจะสามารถ จบดัน Awake งูนะครับได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ ก็จริงๆเนี่ยดัน Awake งูเนี่ยคือ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าคิดว่านะครับสำหรับอาชีพที่น่าจะลงสบายๆเลยเนี่ยคืออาชีพที่ มีค่าพลังป้องกันนะครับหรือว่าเลขฟ้าเนี่ยค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ อ่าอันนี้คือสำหรับใครที่ที่มีของน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีของเยอะสามารถทำ damage เนี่ยได้รุนแรงนะครับผมมหาศาลเนี่ยจริงๆเนี่ยทุกอาชีพสามารถลงได้หมด แต่ในกรณีที่ ของน้อยเนี่ยผมมองว่านะถ้าสบายสุดเลยเนี่ยก็อาจจะเป็น Force Shield นะครับผม Blader แล้วก็ จี แอล นั่นเองนะฮะแต่วันนี้ผมจะพาเอ่อ blader นะครับผมไปลงดูเนาะก็เดี๋ยวอ่าลุ้นไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเอ่อผมขอลองดูของที่เอ่อคิดว่าจำเป็นต้องมีนะฮะสักครู่หนึ่ง เพราะว่าจริงๆเนี่ยในดัน Awake งูเนี่ยคือเอ่อส่วนตัวเลยเนี่ยผมมองว่าเนี่ยพวกยายาหลบเนี่ยจำเป็นเลย เพราะว่ามันมีจุดเนี่ยที่ต้องใช้เดี๋ยวผมขอเตรียมไว้ก่อนเนาะ เวลาดิกเวลาดิกอันนี้ผมก็เอ่อเตรียมเตรียมไว้เนาะเผื่อใช้โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปซื้อดันนะฮะแล้วเดี๋ยวลองลองไปลุยกันเลยนะฮะว่าเอ่อ อาชีพ blader เนี่ยคือของประมาณนี้เลขแดงเท่านี้จะสามารถลงดัน Awake งูเนี่ยฮะจนจบเนี่ยได้หรือเปล่า ปุ๊บอ่าโอเคเดี๋ยวเราไป ลุยกันเลยนะครับไปเลย อ่าโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าดันกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมารีวิวของกันเอ่อคร่าวๆนะฮะสักครู่นึงนี่ฮะของที่ drop นะฮะในดัน Awake งูเนี่ยก็จะเป็นอาวุธนะฮะ อาวุธชุดถึงขั้นอาชีเดียมเนาะผ้าคลุมถึงขั้นอาชีเดียมนะครับมอไซค์สูงสุดเป็น พี ดับเบิลยู ไฟว์ เอ่อ accessory นะครับก็จะมีเป็นเออนี่ฮะสร้อยงูอ่าอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ ของจำเป็นเลยนะฮะในดันที่ว่าเราลงที่คนส่วนใหญ่นะครับลงมาหากันนี่ฮะ Ophidia Amulet นะครับแล้วก็มีโอกาส drop นะฮะเจาะได้สูงสุดถึงขั้นเจาะขาวอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาจุดแรกนะฮะ จุดแรกอันเนี้ยผมก็จะแบบค่อยๆตีนะครับไปก่อน จริงๆก็สามารถที่จะแปลงร่างนะฮะเพื่อตีได้เลยเนาะแต่เดี๋ยวอันนี้ผมจะกด combo นะฮะไปเรื่อยๆก่อน มอนก็จะมาแบบเรื่อยๆเลยอันนี้ ก็อย่างที่ผมบอกอะครับผมอาชีพที่ลงแล้วแบบค่อนข้างสบายเลยนะฮะก็ถ้าอาชีพที่มีพลังป้องกันค่อนข้างสูงเนี่ยก็ก็ถือว่าสบายหน่อยนะครับเพราะว่ามอนในดันเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยๆตีกันไปนะฮะตรงนี้ อันนี้ผมแปลงร่างแบทสามแล้วเนาะ สำหรับสำหรับด้านนี้คือไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดเนี่ยลงมาพยายามเน้นที่เอ่อ เอ่อเน้นเน้นการแปลงร่างหรือว่าใช้ skill นะครับที่มีเอ่อการโจมตีแบบเป็นหมู่หรือว่าเป็นวงกว้างนะครับให้ได้แบบเยอะหน่อยเพราะว่ามอนมันเยอะแล้วก็ถ้าเราตีแบบเป็น single target หรือว่าเป็นเป้าหมายตัวเดียวเนี่ยบางทีเนี่ยการเคลียร์มันก็จะทำได้แบบค่อนข้างยากเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยๆตีกันไปนะฮะอันนี้จะเป็นบอสจุดแรกนะครับ Awake Hazardous Luck นะครับก็ค่อยๆตีกันไปตรงนี้ ผมเปลี่ยน Cinetic สักครู่หนึ่งของ Blader เนี่ยฮะถ้ามีถ้ามีเลขแดงเยอะเนี่ยก็สามารถที่จะทำ damage นะฮะแล้วก็เคลียร์ในจุดเนี่ยไปได้แบบไปได้ไวเลยแหละ แต่นี้เนาะก็ ผมพามาลอง test ดูเนาะแดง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 ยืนเมืองประมาณ สองพันเก้าร้อย ฟ้า หกพัน เดี๋ยวเรามาดูว่าเออจะสามารถจบดันเนี่ย Awake งูเนี่ยครับผมได้ได้หรือเปล่า ก็สำหรับ blader นะครับผมจริงๆก็พวก buff ต่างๆก็สามารถใช้นะฮะไปได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวในส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาเออ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับผมว่าถ้าเกิดว่าแบบ คนที่แบบของน้อยแล้วแบบอยากลงดันเนี่ยให้ผ่านเนี่ย การกด buff ต่างๆเนี่ยก็ถือว่ามีผลนะครับผมค่อนข้างเยอะเลย อ่า จุดแรกนะครับจุดแรกถ้าตายก็ก็ปล่อยตายไปเลยนะครับยังไม่ต้องแบบใช้เวลาดิกเหลืออะไรเยอะเพราะว่าเอ่อการเดินเนี่ยมันมันค่อนข้างใกล้เนาะกับจุดเกิดคือเนี่ยจุดมันแบบใกล้มากเลยเนี่ยผมเกิดมาปุ๊บก็เจอเลย แต่ถ้าเกิดไปไกลหน่อยเดี๋ยวผมก็อาจจะแบบต้องกดเวลาดิกอะครับผมเพิ่มละ ก็ของน้อยนะฮะก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึง โอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมแปลงร่างเลยเนาะปุ๊บใกล้ตายแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจุดต่อไปเนี่ยมันมีมอนค่อนข้างเยอะผมก็จะใช้เป็นเอ่อ Battle Mode สามนะครับผมของอาชีพ Blader เนี่ย ตีกันไป โอเคบอสแรกนะฮะตายไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปจุดที่สองกันเลย ระหว่างที่ยังคงมีแบทสามอยู่ โอเคจุดที่สองเนี่ยฮะก็เอ่อการการแปลงร่างนะครับผมที่เอ่อ โจมตีหมู่เนี่ยข้อดีเลยก็คือว่านอกจากการเคลียร์มอนนะฮะได้ไวแล้วคือเราก็ยังสามารถที่จะดูดเลือดนะครับได้เป็นวงกว้างด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับอ่าจุดนี้อ่าจุดนี้นะฮะสำคัญเลยจุดเนี้ยอ่าจะมีกบนะครับผมจำนวนมากเลยตรงเนี้ยพยายามเอ่อเคลียร์นะครับผมฆ่ากบพวกเนี้ยให้ได้มากที่สุดเพราะมันจะมีผลกับจุดต่อไปเนาะยิ่งเราฆ่าได้มากอ่าได้มากเท่าไหร่นะครับในจุดเนี้ยจุดต่อไปเนี่ยเราก็จะยิ่งสบายมากขึ้นเท่านั้นนะครับ จริงๆ ถ้าใครมี buff มีอะไรเนี่ยสามารถใช้ตรงนี้ให้หมดเลย โอเค อันนี้เดี๋ยวผมปิดแบทสามนะครับ แล้วก็ไปจุดต่อไปกัน จุดเนี้ยคือจุดที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะหินนะครับ หรือว่าค่อนข้างยากแบบมากๆเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับอาชีพที่มีพลังป้องกันน้อยเนี่ยผมคิดว่านะฮะการผ่านจุดเนี้ยไปได้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะ แต่ถ้าเกิดว่าอาชีพที่แบบถึกๆหน่อย Force Shielder นะฮะหรือว่า Blader เนี่ยมันก็ยังมีแบบ buff หลบเนี่ยคอยตี อย่างตะเกียพอผมใกล้ตายปุ๊บผมรีบกด buff หลบเลยนะครับ จุดนี้ก็ เอ่อมี buff มีอะไรนะฮะใส่ไปให้หมดนะฮะได้เลย อันนี้เดี๋ยวผมต้องกดเวลาดิกนะครับช่วยด้วยแล้ว กดยาหลบช่วยด้วยแล้วกัน Blader ยังดีนะฮะใช้กรงเล็บข่วนเนี่ยก็ถือว่าดูดเลือดนะฮะขึ้นมาก็ก็ไวนะครับประมาณหนึ่งเลย อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยๆตีไปนะครับ เวลาดิกผมหายไปแล้วคนหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวผมผมปล่อยตายนะครับไม่ได้กดเป็นเวลาดิกต่อเพราะว่าเดี๋ยวเอ่อ ต้องรอ cooldown buff หลบด้วยเพราะว่าถ้าผมกดต่อไปเนี่ยยังไงเนี่ยโดนโจมตีแรงเนี่ยเดี๋ยวก็เสียเวลาดิกอีกแน่นอนนะฮะก็ ระหว่างนี้นะครับก็ค่อยๆเดินไปเนี่ยรอ cooldown หลบแล้วก็เดี๋ยวรอ cooldown นะฮะแปลงร่างไป Battle Mode Battle Mode สองนะครับ ก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าของน้อย โอเคนะครับผมก็ไปลุยกันต่อนะฮะ อ่าโอเค buff หลบมาแล้วเดี๋ยวให้เลือดแบบใกล้หมดใกล้หมดจริงๆนะฮะแล้วค่อยใช้ เพราะว่าถ้าเราถ้าเออเราเรากดรีบกดใช้ไปตอนเลือดเต็มเนี่ยมันก็มันก็ดีครับแต่ว่าถ้าเรากดตอนเลือดใกล้หมดเนี่ยคืออย่างน้อยระหว่างที่มันยังคงมีเอ่อมีระยะเวลาของ buff หลบอยู่เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะปั๊มยานะครับผมเพื่อที่จะยืนสู้เนี่ยต่อไปได้นะครับก็จะค่อนข้างคุ้มกว่าเนาะ ก็ไม่ไม่แนะนำให้กดตอนเลือดเต็มนะครับ ก็เป็น trick แบบเล็กๆน้อยๆนะฮะโอเคจุดที่สองนี้เราก็ผ่านกันไปได้แล้วนะฮะ โอเคตรงนี้เดี๋ยวผมต้องปิดก่อนเพราะว่าจุดต่อไปมอนมันเยอะนะครับ ก็ต้องใช้เป็นการแปลงร่างที่ว่าเป็นแบบที่เป็นหมู่นะครับ โอเคนี่ก็ค่อยๆค่อยๆตีกันไปนะครับผมเหมือนเดิม จุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเน้นทำ damage เรื่อยๆแล้วก็ดูดเลือดนะครับไปเรื่อยๆโอเคเคลียร์หมดแล้วก็ไปจุดต่อไปกันเลยครับ อ่าแล้วก็เอ่อนิกอ่า trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมอนตามจุดนะครับที่แบบแบบเนี้ยคือมอนมันมันอยู่เยอะก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเรากดตรง quest เนี่ยครับหนึ่งครั้งมันจะเป็นการล็อกล็อกเป้าหมายของเอ่อ monster ที่เรียกว่าถ้าเกิดว่าเราฆ่าเจ้า monster ตัวนี้ตายอะครับเราก็จะสามารถที่จะไปจุดต่อไปเนี่ยได้ทันทีอ่าเนี่ยสังเกตว่าตะกี้ผมกด quest ตีปุ๊บเห็นไหมมอนตัวอื่นๆมันก็จะตายไปหมดเลย โอเคเราก็มาถึง บอสตัวสุดท้ายกันแล้วนะฮะบอสงูที่ เราต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้สร้อยดีๆนะครับผมหรือเปล่าโอเคนี่ก็ตีกันไปนะครับผมเรื่อยๆเลย ตรงนี้บอสสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นงูสามร่างนะครับก็ มี buff มีอะไรที่สามารถทำ damage ได้ไวๆเนี่ยก็ก็ให้กดนะครับผมให้หมดเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ตัวแรกไม่ตายใช่ไหมครับตัวสองเนี่ยถึงเวลาปุ๊บมันก็มันก็จะเกิดเลยนะครับแล้วก็ตัวที่สามพอถึงเวลาเนี่ยมันก็จะเกิดอ่าแบบเนี้ยเราก็จะโดนลุม คือเนี่ยเรามี buff อ่ามีอะไรที่แบบว่าช่วยเสริมการทำ damage เนี่ยก็กดให้หมดไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้ ก็ค่อยๆตีไปนะครับระหว่างที่งูตัวแรกยังไม่ตายเนี่ยเราไปไปตีงูตัวที่สองเนี่ยมันก็อาจจะแบบตีมิดนะครับก็ค่อยๆตีแบบทีละตัวไป ทีนี้เดี๋ยวผมกดเวลาดิกนะครับผมช่วยด้วยเลยอีกคนนึง อ่านี่ตัวที่สามเกิดมาแล้วนะฮะ เนี่ยสังเกตว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าของเราไม่ได้เยอะมากเนี่ยการทำ damage เราก็จะไม่ได้แบบไวมากนะครับแต่ก็ต้องทำใจตรงนี้ก็ค่อยๆเล่นนะครับผมค่อยๆฟาร์มไป อ่าโอเค นี่ฮะผมใกล้ตายนะเลือดเหลือหนึ่งพันปุ๊บผมกด buff หลบทันทีเลยอ่าแล้วก็สังเกตว่าระหว่างที่ buff หลบยังคงอยู่เนี่ยเลือดผมก็ค่อยๆ regen นะครับผมจนเนี่ยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ อ่าลุยกันต่อนะครับตรงนี้ เดี๋ยวกดยาหลบนะฮะช่วยด้วยเลย เนี่ยตัวนี้ผมก็มีเป็นเนี่ยสร้อยงูนะฮะจริงๆสร้อยงูเนี่ยผมก็ drop มาจาก drop มาจากดันนี้ครับก็เนี่ย option เป็น เป็นคีหกคีหกแล้วก็ amp หนึ่งนะครับจริงๆถ้าเกิดว่า top top เลยเนี่ยก็จะเป็นคีหกทั้งสามแถวเนาะหรือว่าถ้าเป็น skill amp เนี่ยค่าที่ได้ก็จะเป็น skill amp สาม ถ้าเราได้แบบว่าเออ amp amp ทั้งหมดเลยสาม สาม สามเนี่ยก็สวยนะครับหรือว่าคีแบบหกหกหกนะฮะก็สวยมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราแปลงร่างกันต่อนะฮะ โอเคนี่ก็เป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็นร่างสุดท้ายแล้วด้วย ก็ยังยังไหวนะครับสำหรับใครที่ที่มีเอ่อของไม่เยอะมากเนี่ยก็ยังคงลงไหวอยู่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับก็แนะนำว่าให้ทำของทำอะไรเนี่ยเพื่อมาลงนะจะได้แบบลงสบายแล้วก็ จะได้แบบ เอ่อ ไม่ตายบ่อยๆหรือว่าเรียกว่าแบบได้แบบไม่ไม่หัวร้อน <laughs> อย่างผมบางครั้งเนี่ยลงปุ๊บถ้าตายบ่อยๆเนี่ยก็ก็หัวร้อนอยู่เหมือนกันนะในบางครั้งเนี่ยอันนี้ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมก็ อ่าอีกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวกดปั๊บหลบไปเลยแล้วกันจะได้แบบปิด ปิดตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าของ อ่านี่พอพอเนี่ยงูทั้งสามร่างตายเนี่ยกล่องก็จะตกจะตกมาทีละกล่องนะครับแล้วก็ตีไปเลยทีละกล่อง ปึ๊บ จะมาดูว่าได้งูอ่ามีสร้อยงูโผล่มาให้ผมแล้วชิ้นหนึ่งเป็นขั้นเริ่มต้นเลยเนาะสีสีเขียว อ่าโอเคก็ถือว่ายัง ยังลงไหวอยู่นะครับในกรณีที่เออของแบบของไม่เยอะมากแต่ว่าก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะฮะก็แนะนำนะครับใครที่ลงนะฮะก็แนะนำว่าเตรียมแบบยายาเวลาดิกเนี่ยไว้หน่อยในกรณีที่ว่าเราแบบ อ่าไปเนี่ยไกลๆแล้วอย่างแบบเป็นจุดสุดท้ายที่เป็นงูสามล่างเนี่ยก็แนะนำว่าให้กดยาเวลาดิกนะครับจะได้แบบไม่ต้องเดินไกล ยาหลบอะไรเงี้ยก็เตรียมไว้นะครับผมก็ดี โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูสร้อยงูกันหน่อยว่า <laughs> โอ้อันนี้เป็น option เริ่มต้นนะทั้งหมดเลยคีสอง amp หนึ่ง amp หนึ่ง ก็โอเคเป็นประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าของน้อยก็ยังลงไหวนะแต่ก็อาจจะแบบเหนื่อยหน่อยนะครับผมก็ค่อยๆลงค่อยๆฟาร์มค่อยๆทำของไปนะครับก็วันนี้ผมทำคลิป มาลงดันงูให้ดูกันเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ให้ด้วยนะครับผมใครมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์นะฮะผมใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ